สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันแล้วครับ ครัวเมืองเมืองครับ ครัวปาเล
คัดคัดเอาไหม
เอาอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
สไตล์ป๋า
อ๋อเอามา สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกัน ในครัวเมืองเมืองสไตล์ของปาเล
เออ
อี พี สอง เดี๋ยววันนี้แกงผักแซ่ว ใส่ปลาแห้ง กับแคบหมู ขั้นตอนการทำนะครับ แกงผักแซ่ว ใส่ปลาปลาแห้งปลาแห้งมี <laughs> เลยเปิดตู้เย็นไปปะปลาแดดเดียวปลานิ้นแดดเดียว แกงใส่กันได้นะครับ แรกนะครับ ใส่พริกลงไป เอาตามใจชอบนะครับเผ็ดเผ็ดนะ ประมาณสัก ครึ่งจ้อนหรือว่าจ้อน หอมขาวนะครับ ใส่เข้าไป เกลือ อ้าวโจ้งเข้าไป แล้วก็ตำกันนะครับ ตำมันละเอียดเครื่องปรุงมีอย่างนะครับ ง่ายๆ แกงผักแซ่ว ของกินบ้านของกินเมืองบ้านเขา อ่าละเอียดแล้วครับเนาะเพราะมันเป็นพริกหมูมาแล้ว อ่าเขาก็เอาแค่หมู ซื้อมาแต่กี้นี่นะ เอาตำใส่เข้าไปด้วยมันน้ำมันจะได้ข้นๆเนาะ น้ำมันข้นๆใส่เข้าไปแล้วก็ตำ อ่าครับ อ่าตำเรียบร้อยเสร็จ กะปิเขาใส่หน่อย กะปินะครับ ลาเรือใบ เข้าไป ปิดฝากัน แล้วก็โคกมันเข้ากัน เออเดี๋ยวปิดเปิดแก๊สกันเนอะ ลืมเปิดแก๊ส ตั้งหม้อไว้แล้ว โอ้ยน้ำมันนะ อ่ะ อะไรกัน เปิดแก๊สกันเนอะ อ๋อช่วงรอน้ำเดือดเขาก็พักไปล่างกันนะครับ พักมาล่างครับ มาหาหม้อกัน เอาผักมาล่างทำความสะอาดนะครับ ผักนี่เก็บตี ในป่ามานะครับพอดีตอนเจ้า เอาเข้าไปคือไก่หลวดแหวกเก็บ ผักนี่มันจะออกช่วงใกล้ ใกล้หน้าฝนนะครับฝนลงมาเสร็จแล้วมันจะโป่งงามถึงหน้าแล้งมามันก็ ตรงนี้ยอดนะครับอันนี้ยอดงามๆเลยนะครับ ยอดงามยอดหลังขึ้นงาม จะแกงนะครับ ล่างแล้วเอาสักสองน้ำครับเนาะ ดูดิ เห็นน้ำครับ อ้าวเรียบร้อยครับเนาะ ยัดน้ำก่อน ตอนนี้เขาก็รอน้ำเดือดนะครับเนาะ ตอนนี้ก็มาซับป่าล้อก่อน ป่านี่มันตัวใหญ่ป่าแดดเดียวนะครับ ซับคือไงครับ โอ้มีดมาคมเหรอ มีไข่ฝนเหรอ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวก็รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวน้ำเดือดเขาก็จะเอาพริกที่เขาตำเนี่ย ใส่ลงไป น้ำก็เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาพริกเข้าใส่ อ่าเอาพริกเข้ามากัน ใส่พริกลงไปแกงแบบง่ายๆครับ สไตล์คนเมืองเนาะ ใส่พริกลงไปครับ พริก ล่างก็แค่น้อยนึง อันนี้แกงมาเมินนะครับเอาแกงเมินนี่ เดี๋ยวมันผักมันจะลวดมันจะเละมันกินบะลำ เดี๋ยวนะครับปรุงด้วย ผงชูรสหอมใส่เนาะ ผมจะใส่เป็นรสดีแทนนะครับใส่นิดเดียวไม่ใส่เยอะ ไปปรุงเป็นรสชาติมันได้ เอารสดีใส่นิดนึง ตามด้วย พริกขาวเยาะไปนิดนึงครับ หมอก ให้มัน กลมกล่อมครับ หลังจากนั้น ผมก็เอาป่านะครับ จะใจป่าแห้งก็ได้ป่าแห้งส่วนมากใจป่าแห้งนะครับเพราะมันมีผมก็เลยใจป่าแดดเดียวแทนนะในตู้เย็นครับเนาะ ใส่เข้าไป ระหว่างรอป่านะครับผมก็จะเอาผัก เสี้ยวเนี่ย เอาตอกเนี่ยมามัดมัดมัด เอาสักเอาสัก สามสามมัดครับเนาะ มัดเพื่ออย่างครับ เพื่อเวลาเขาแกงไปแล้วมันมันจะบักกระจายนะครับ เวลาเขาจะกินเขาก็แกะต่อออกนะครับดูนะครับ มัดเนี่ยครับมัดมาได้มาได้นะครับ มัด หนึ่งมัด นะครับได้ประมาณสักสามมัดนะครับ สามมัดครับเนาะ ดอกนี่ไปขอเขาอียามาเนี่ย ไปขอเขาอียาย่าย่าขนมมาขอเป็นมาบริจักไว้ นี่นะครับ มัดไว้ เอาหัวเอาหัวมาตั้งเดียวกัน เอาปลายไปตั้งเดียวกัน มัดไว้ อ่า เดี๋ยวผมมาดูหม้อกันเนาะ ครับ ดูหม้อกันนะครับ นะ พอเขาป่าใส่ลงไปแล้วพอมาดูนะครับว่าป่ามันพอจะดีแล้วยังครับเขาก็ ซื้อออกมาจะดีแล้วนะครับ เขาก็เอาพักเนี่ยเดี๋ยวเขามัดไว้นะครับใส่เข้าไป ตำเข้าไปครับใส่เข้าไป มันต้องแกงเหมือนนะครับ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวรอพริกกำเดียวนะครับพริกกำเดียวพอพริกไปพริกมากำเดียวก็จะได้แล้วนะครับ ลงไป เดี๋ยวถ้ามันร่วนแล้วมันบัลล้ำนะครับมัน ผักนี่มันจะออกรสออกขมๆหวานๆนะครับขมๆน้อยๆนะครับ มันคล้ายๆผักสีเสียดนะครับ ที่ผมจิ้มกำข้างนอก เดี๋ยวก็จะได้แล้วเนี่ย จิ้มกำนะครับ อืม เริ่มได้ครับแต่จางไปนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่เกลือครับนะครับ เติมเกลือไปนิดนึงครับ รสชาติได้ละ ความเผ็ดเหมือนได้ละ เกลือนะครับใส่เข้าไป นิดนึง พริกผักกำนะครับ ดูครับ ดูสีครับดูสีผักครับ สีผักออกห้อมต้องให้จนเละนะครับแป๊บหนึ่ง นี่นะครับได้แล้วนะครับ เอาผมจะปิดแก๊สนะครับ ห้อมบะแกงเหมือนครับเนาะ โอเค หน้ามันจะข้นนะครับ พอใส่แคบหมูเข้าไปหน้ามันก็จะข้นนะครับ หน้ามันจะข้น แล้วจะออกมันๆนิดๆ เอาละครับผมปิดแก๊สนะครับ ครับต่อไปก็เป็นวิธีการกินครับเนาะบางคนเปิ้นบ่เคยกินครับเนาะ เนี่ยกินเขาก็เนี่ยครับมันจะเป็นมันนะครับมันบ่กระจายเนาะ แล้วก็เตะต่อออก มาต่อก่อนนะครับ ต่อออก เสร็จแล้วกินเขาก็ จับแบบนี้ครับจับที่เก้าๆเนี่ยครับที่เขามัดไว้ต้อมๆนะครับแล้วเขาก็หูดเนี่ยครับ หูดออกเองนะครับแล้วกิน อืมขมออกขมนิดๆนะครับสดน้ำ อ่าเมาเหล้าขำนี่เหมาะขนาด นี่ครับป๋า นะครับป๋าครับ เขาบอกแกงเหมือนครับเดี๋ยวมันจะเละนะครับเพราะว่าป๋าเนี่ยเดี๋ยวนี่แป๊บเดียวมันก็สุกครับดูครับ น้ำนิดนึง โซดานะครับ ความกำหูดน้ำกำอ่ะ มันนำใจอ่ะ เอานะครับ ดูนะครับ หูดออก หูดออกครับ แน่ ตัก มันจึงเปิงแตะของถิ่นเมืองบ้านเรา แล้วนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ ครับคลิปนี้ก็ขออนุญาต เอาไปกินกับข้าวกันนะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ
ไหนไหนไหนช่อง
ในช่อง อู <laughs> ครัวเมืองเมือง
เอาใหม่คัดเอาใหม่
ครัว
ช่องอะไรยัง
ครัวเหรอ
เทคสอง
แล้วเจอกันใหม่ในช่องคนเมืองเมืองสไตล์ป๋าเรย์ครับ
ไม่ใช่ครับ สาม
ครับคลิปนี้ก็ขอ
เทคสี่
ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วคอยกดไลค์ติดตามกับช่อง ครัวคนเมืองสไตล์ป๋าเรย์
เทคห้าเทคห้า
ครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ดูเสร็จก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยคลิปหน้า เจอกันใหม่ในสไตล์ ครัวคนเมืองครัวเมืองเมือง กับป๋าเรย์
เทคหก
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกับครัวเมืองเมืองสไตล์ป๋าเรย์